ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันที่ 2 ของการที่เราอยู่ที่ลาสเวกัสเนวาดานะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอก ก็กะว่าจะไปเป็นการไปชมนะคะว่าอควาเรียมของที่นี่เป็นยังไงบ้าง แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะคะ แล้วก็อควาเรียมที่นี่นะคะต้อง book เข้าไปก่อน โทรเข้าไปจองก่อนนะคะว่าการที่เราจะเข้าไปเราจะเข้าไปเวลากี่โมง ค่าใช้จ่ายก็ตกคนละ29 เหรียญยังไม่ได้รวมภาษีนะคะ ฉะนั้นเราไป 2 คนก็ตกอยู่ที่ 58 เหรียญยังไม่รวมภาษีนะคะ และหลังจากที่เราไปอควาเรียมแล้วเนี่ยเราก็กะว่าจะไปที่มันเดเลเบย์ซึ่งถือว่าเป็นรีสอร์ทแล้วก็คาสิโนที่มีชื่อเสียงเช่นเดียวกันของลาสเวกัสนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราไปดูนะคะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปทำอะไรบ้าง ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็คือครั้งแรกในชีวิตเนาะที่มาที่นี่ ฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะไปแบบไปคาสิโนไปรีสอร์ทคาสิโนซึ่งมีชื่อเสียง ซึ่งไม่ได้ไกลจากเรานะคะ เพราะว่าเราพักอยู่ที่ห่างจากที่นั่นประมาณกิโลเดียว ก็คือเข้าไปใน downtown ของเขาแล้วเป็นถนนเส้นเดียวกันคือ Las Vegas Boulevard นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราไปดูนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่บนชั้น 5 ของโรงแรมที่พักนั่นก็คืออยู่ใกล้ๆนี่แหละนะคะ แล้วก็ตรงข้างล่างเนี่ยจะเป็นสระว่ายน้ำที่เป็นแบบ spiral นะคะค่ะชมดูบรรยากาศคร่าวๆ แล้วก็ถัดจากตรงโน้นไปก็จะเป็นสนามบิน ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวสระว่ายน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลงเล่นน้ำอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ โอเคค่ะ Yeah, ready? โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปแล้วก็พาท่านผู้ชมไปที่ไหนบ้าง ก็เดี๋ยวลองติดตามเราไปนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยว
Yeah, we reported it 2 days ago.
รถจอดอยู่ไกลหน่อยตอนนี้ยังอยู่โรงแรมนะคะ เครื่องบินไหมคะ อยู่ใกล้สนามบินก็จะประมาณอย่างนี้ แฟนเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ตรงเวลาทำอะไรก็จะแบบต้องมีระเบียบแบบแผนต้องจองต้องนู่นนี่นั่นไว้ก่อนซึ่งบางทีเราก็จะค่อนข้างแบบ ช้านิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ค่ะเราจำได้ว่ารถเราอยู่ที่นี่ <laughs> โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวถึงรถแล้ว จำได้ว่ารถเราคือคันนี้ที่ขับมาจากลอสแอนเจลิสโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะอ้าวจะขึ้นผิดฝั่งอยู่เรื่อยเลยด้วยความที่เป็นคนไทย <laughs> โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมเราออกเดินทางกันเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมขับรถออกจากโรงแรมที่พักนะคะ ซึ่งเราอยู่ที่ Tahiti Village and Resort นะคะ ซึ่ง อยู่บนถนนเส้นเดียวกันกับ จุดที่เราจะไปคือ Mandalay Bay Resort Hotel and Casino นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยู่บนถนนเส้นเดียวกันคือถนน South Las Boulevard South Las Vegas Boulevard นะคะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยตอนที่เราขับรถเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่ได้รถติดมากมายนะคะ ด้วยความที่ว่ามันเป็นเวลากลางวันเนาะรู้สึกว่าตอนนั้นที่ไปเนี่ยมันจะเป็นเวลาก่อนเที่ยงนะคะ ประมาณ 10โมงครึ่งเราออกจากที่พัก แต่ว่า มันอยู่ใกล้ก็จริง แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้ขับรถวนเข้าไปเลย อันนี้คือ สนามบินนะคะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยคือสนามบินอยู่ทางขวามือของเรา แล้วก็ทำไมมันถึงได้ยินแต่เสียงเครื่องบินมีเครื่องบินบินตลอดเวลาเลย เพราะเราอยู่ใกล้สนามบิน คือแทบจะติดกันห่างถนนแค่ถนนแบบแค่2บล็อกถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็ เป็นสนามบินที่ค่อนข้างใหญ่ ผู้คนที่เขาไม่ได้ขับรถมาที่เนี่ย เขาก็จะมาลงที่ Las Vegas Airport นะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมตามเราไปเลย โอเคนะคะ ค่ะ
ตอนกลางคืนก็ผ่านมาละ แต่ว่าตอนกลางวันก็จะสวยงามประมาณนี้นะคะ ตึกที่เห็นก็คือ Mandalay Bay แล้วก็ Delano ค่ะ อันนี้เป็นถนน Russell Road เราน่าจะเบี่ยงซ้ายไปเพราะว่าเราจะไปอควาเรียม Mandalay Bay นะคะ ตรงโน้นที่เห็นเป็น stadium Allegiant Stadium ค่ะ มาโน
Starting route to Shark Reef Aquarium.
ตามกันไปเลยค่ะ รถติด
ค่ะแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ใกล้ๆกับ Mandalay Bay นะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันจะอยู่ทางขวามือเรา เป็นป้ายบอกเข้าไปว่าเป็น Mandalay Bay แต่ว่าเราก็จำเป็นต้องขับรถไปนะคะ แล้วก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้ทางด้านซ้ายมือเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น stadium เป็น indoor stadium เขาใช้คำพูดว่าเป็น Allegiant Stadium นะคะ แล้วก็ค่อนข้างใหญ่ ส่วนตรงเนี้ยที่เห็นทางด้านขวามือของเราเนี่ยเป็นด้านหลังของ Caesars Palace นะคะ ซึ่งเป็นสถานบันเทิง โรงแรม แหล่งคาสิโนที่มีชื่อเสียงมากๆ ที่เป็นที่นักท่องเที่ยวทั่วๆไปต้องการที่จะมาแล้วก็ไปสัมผัสให้ได้ครั้งหนึ่ง เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยที่นี่จะสวยมากๆเลยนะคะ และเดี๋ยวยังไงเราจะมีพาคุณผู้ชมไปดูตอนกลางคืนด้วยนะคะ แต่สำหรับตอนนี้มาลุ้นไปกับเรานะคะว่าเราจะไปอควาเรียมหรือ Shark Reef ใน Mandalay Bay ได้หรือไม่อย่างไร ตามกันไปเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยอาคารสูงๆที่เห็นเนี่ย ก็ยังเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนเราจะพาคุณผู้ชมไปชมอีกครั้งหนึ่ง
ค่าใช้จ่ายมันจะไม่ต้อง ประมาณ 20 เหรียญ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่
23
โรงแรมแล้วนะคะ
ถึงจะได้ เหมือนกันที่จะอยู่ที่ไหนก็ค่าใช้จ่ายในการจอดรถก็คือถ้าตั้งแต่ 0 ถึง 24 ชั่วโมงก็คือ 18 เหรียญ ประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นสุดสัปดาห์ก็จะตก 23 เหรียญ ก็เนาะเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยทุกอย่าง เป็น self-service ด้วย สรุปเราก็มาจอดรถที่มันเดเลนะคะคุณผู้ชม ก็ ด้วยความที่พอเข้าไปข้างในเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้ถ่ายรูปถ่ายคลิปหรือเปล่านะ ฉะนั้นเราก็พาท่านผู้ชมมาถึงที่นี่แล้วกันนะคะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไป ที่ มันเดเลในส่วนของด้านนี้นะคะที่เราจะเข้าไปมันจะเป็นคาสิโนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าการมาถึงที่นี่มันเป็นยังไงบ้าง อาจจะไม่ได้เห็นเป็นรูปเป็นคลิปนะคะ แต่เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่เราสามารถถ่ายคลิปได้เราจะถ่ายเข้ามาให้ดู ซึ่งคิดว่าเขาคงจะสงวนสิทธิ์ไม่ให้มีการถ่ายเพราะว่ามันจะมีลูกค้าเล่น คาสิโนกัน ฉะนั้นก็ให้เห็นว่าที่นี่คือรีสอร์ทและก็โรงแรมคาสิโนที่ใหญ่ที่สุด เช่นเดียวกันของลาสเวกัสนะคะ แล้วก็ ตรงนู้นก็จะยังเห็นเป็นในส่วนของ MGM Grand แล้วก็เป็นอาคารเหมือนเป็นรูปนะคะ แล้วก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้บรรยากาศทั่วๆไปนะคะ ค่ะและเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตท่านผู้ชมให้รับทราบอีกทีหนึ่งนะคะว่าเป็นยังไง เพราะว่าด้วยความที่ แฟนเราเขาก็ไม่อยากให้ถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นซึ่งมันก็ไม่เป็นการดี ฉะนั้นก็ ถ้ามีอะไรเราก็จะถ่ายให้กับท่านผู้ชมดูแล้วก็ค่ะแล้วเราก็เข้ามาถึงแล้วนะคะเป็นชั้น 5ก็จะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพอเข้าไปข้างในก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้ถ่ายคลิปหรือเปล่าอันนี้ก็คือบรรยากาศทั่วๆไปก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูก่อนแล้วพอเข้าไปข้างในก็จะประมาณนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังที่จะเดินไปดูว่า Shark Reef หรือ Aquarium ของ Las Vegas เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ แต่ว่าเท่าที่เราดูมานี่ก็คืออยู่ที่ชั้น 5 ชั้น 6 เหมือนกับว่าเดินเข้ามาแล้วนี่มันก็จะเป็นชั้น 5 ที่เรามาจากลานจอดรถใช่ไหมคะ แล้วก็ จะเดินขึ้นไปอีก step หนึ่งแล้วก็จะลงจะเดิน step หนึ่งประมาณนั้นประมาณชั้น 5 ชั้น 6 นะคะ แล้วก็สำหรับที่นี่เนี่ยเขาจะเปิดทุกวันนะคะ คือตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าไปจนถึง 2 ทุ่มนะคะ แต่ว่าลักษณะของการเข้ามาชมอควาเรียมหรือว่ามาดู แหล่งปลาน้ำทั้งหลายทั้งปวงของเขาเนี่ยต้องจองเข้ามานะคะ คืออาจจะเป็นการโทรศัพท์เข้ามาหรือว่าจองออนไลน์เข้ามาโดยเรา
เห็นไหมก็ต้องซื้อตั๋วกัน
search เข้าไปดูนะคะ แล้วก็ จองเข้ามา ว่าเราจะมาดูวันไหน แต่พอมาถึงแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอา หลักฐานการจองการจ่ายเงินของเราโชว์กับเจ้าหน้าที่เขานะคะว่าเรามีการจองเข้ามาและเราก็ไม่ต้องเสียตังค์เขาก็จะสแตมป์ให้เราว่าโอเคนะเราสามารถเข้าชมได้ค่ะแล้วก็อันนี้เหมือนเราอยู่ที่ชั้น 5 เราขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเป็นชั้น 6 นะคะแล้วก็กำลังจะเดินไปสู่
เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ
ทางเข้า นะคะ โอเคค่ะตามไปเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นจระเข้ Crocodile <laughs> Yeah มี crocodile อันนี้ Nothing to see all small fishes. อันนี้ก็ เป็นจระเข้ นะคะแล้วก็ ทั่วๆไป อ๋ออันนั้นด้วย ค่ะอันนี้ก็ภายในอควาเรียมนะคะก็จะประมาณนี้ นี้เราเพิ่งเข้ามาค่ะแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
Don't buy them. They want pets owners. This is a Arapaima. A little eerie if you ask me.
I know.
They just sit there waiting.
Just like barracuda.
ค่ะส่วนเราก็เข้ามาข้างในกันนะคะ Snake อ๋อ โอเคค่ะ และเข้ามาข้างในกัน ค่ะ ก็จะประมาณนี้โอ้ ส่วนอันนี้ก็เป็นปลาเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่า อืม ปลาเยอะแยะเลย อือฮึ ก็อควาเรียมทั่วๆไปเลยนะคะก็จะมีปลา มีอะไรประมาณนี้แล้วก็ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันค่ะ ก็จะสลับซับซ้อนวกไปวนมานิดหน่อยนะคะไปเรื่อยๆประมาณนี้ อันนี้ก็จะมี <laughs> ก็จะเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่งนะคะตะกี้เรายังอยู่ข้างนอกกันค่ะมุมนี้ก็จะมีปลาเป็นปลาฉลาม ปลาฉลามด้วยมีปลาฉลามหัวค้อน แล้วก็มีหลากหลายชนิดเขาไม่มีอะไรบอกเราเลยนะอ๋อมีอยู่ตรงนู้น แล้วก็มี ตัวหนึ่งอยู่บนนู้น มาแล้ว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  นี่เหมือนนี่มาแล้วมาแล้วปลาฉลามปลาฉลามปลาฉลาม <laughs> มาอีกตัวมาอีกตัวมาอีกตัวแล้วเนี่ย <laughs> โลกแห่งท้องทะเลก็น่าสนใจประมาณนึงนะคะซึ่งทำไมคนที่เขาแบบชอบลอยน้ำว่ายน้ำดำน้ำดูปะการังชอบกันโอ้ ว้าวเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหมคะ มีรอยเหลืองๆด้วย <laughs> ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็น เดียวกัน ด้วยความที่ต้องประหยัดเนื้อที่ของแต่ละส่วนประมาณนี้ เยอะมาก Nothing. เออเยอะแยะเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อเลยค่ะ เข้าไปข้างในกัน ก็เกิดว่าตึ๊ดตือ อะไร ของช้างธรรมชาติ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ นี่คือปลากระเบน คนก็จะสนใจเช่นเดียวกันเด็กๆน่ารักมาก อันนี้เป็นปลาอะไรเนาะ นี่เป็น
Gently on their backs. Again, they those kids want to rest gently on their back. We don't want to touch any eyes or tail.
ไม่ได้ใหญ่มากเลย นะคะ อันนี้ก็น่าจะสิ้นสุด ข้างในก็จะประมาณนี้ก็จะมีการโชว์ อันนั้นก็จะเป็นปลาฉลาม ทำไมเขาถึงเรียกว่า Shark Reef เนาะ นู่นนะคะ มาแล้ว Darling, darling, come here.
Mama is pretty
ตอนนี้เราก็มีที่
So they don't have much maternal instinct. So literally, they'll just move away and leave their eggs behind. That's right. <laughs> So yeah, that's the Said, we have the bones of a shark here, the vertebrae, which
ประมาณนี้นะคะ
you can touch
ก็ไม่ได้ซื้ออะไรหรอกแต่ก็เข้ามาข้างในมันจะน่าจะทะลุออกไป อันนี้เป็นล็อบบี้ข้างใน เป็นชั้นล็อบบี้ที่ขึ้นมาจากอควาเรียม นะคะ ก็จะประมาณนี้ มีขายพวก เสื้อ มีขายของที่เป็น souvenir ทั้งหลายที่เกี่ยวกับ เป็นอควาเรียม ค่ะ โอเคค่ะก็ประมาณนี้ เสร็จแล้ว โอเค finish ขึ้นมาที่ล็อบบี้เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน โอเคค่ะ Be careful. ก็เหมือนเข้ามาแล้วก็จะมีประวัติของปลาวาฬปลา ทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในอควาเรียมนะคะ ก็จะมีแสดงให้เห็นประมาณนี้ แล้วก็บ่งบอกที่ไปที่มาประเภทชนิดของปลาฉลามที่เราเห็นตะกี้นี้ แล้วก็มีปลากระเบน นิดหน่อย แล้วก็มีการเล่นเกมนิดหน่อย ค่ะประมาณนี้เล่นเกม ประมาณนี้ ค่ะ กดไปเรื่อยๆ ก็จะให้เราแบบตอบคำถามไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ เพื่อความสนุกสนานหรือว่าเพื่อความบันเทิง เพื่อความรู้ ประมาณนั้น โอเค ค่ะ อันนี้ก็ภายในโรงแรมนะคะ รีสอร์ทโรงแรม ก็จะประมาณนี้ Mandalay Bay ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำเป็น Sparrow แล้วก็มีแขก มีลูกค้ามาใช้บริการ ประมาณนี้เช่นเดียวกัน โอเค ไปกันเลยค่ะ ก็จะสวยงามประมาณนี้ มองมุมนี้ Darling ที่นี่ Las Vegas <laughs> ค่ะ นี่ก็คือยังอยู่ในอควาเรียม นะคะ แล้วก็ด้านนี้ เป็น
ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราใช้เวลาพอสมควรที่ Aquarium หรือว่า Shark Reef ที่ Mandalay Bay เนี่ยเราก็หิวด้วยความที่มันเดินนานเราก็เกิดอาการหิวก็พอสมควรแก่เวลาที่จะต้องไปทานอาหารกันนะคะอันนี้ก็คือถนนที่เราเดินทางจาก Mandalay Bay ไปทานอาหารนะคะสองข้างทางก็ค่อนข้างที่จะสวยงามโดยส่วนตัวเราชอบนะคะเป็นสี earth tone สีเหลืองๆบ้านเรือนคนอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นคอนโดมิเนียมนะคะก็ไม่ได้สูงมากนะคะแต่ว่าสะอาดสะอ้านนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยส่วนตัวเราชอบนะคะแล้วก็ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจที่จะมาเที่ยวที่ลาสเวกัสก็สามารถ search เข้าไปดูได้นะคะว่าที่ไหนเขามีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหารคือ Ellis Island เป็นโรงแรมเป็นคาสิโนเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็สำหรับที่นี่เนี่ยเป็นร้านอาหารร้านโปรดที่มาทีไรมาเมื่อไหร่แทบจะ 3-4 วันที่อยู่ที่นี่ก็จะมาทานที่นี่ตลอดเลยเป็นโรงแรมมีคาสิโนทานอาหารเสร็จก็เดินดูเขาแบบเล่นสล็อตเล่นเกมนู่นนี่นั่นภายในโรงแรมนะคะแล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะแล้วก็สำหรับคลิปหน้าอุ๊ยคุณผู้ชมเดี๋ยวตรงนั้นเป็นถนนSouth Las Vegas Boulevard นะคะเป็นชิงช้าสวรรค์ที่เห็นอยู่นะคะเป็นชิงช้าสวรรค์ที่มีชื่อเสียงมากของลาสเวกัสนะคะแล้วก็ด้านขวามือนี้ก็คือร้านอาหารที่เราไปทานตะกี้นะคะก็ขับรถออกไปเพื่อที่จะไปที่โรงแรมนะคะแล้วก็บรรยากาศสองข้างทางก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยคลิปหน้าเราก็ยังอยู่ที่ลาสเวกัสเช่นเดียวกันส่วนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนั้นก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย